มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ผู้สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวคอมเมนต์เข้ามาเขาก็ว่าสบายดีสู่คนพอเอาข่อยอีกแล้วลิงเล็กมื้อนี้ลิงเล็กสิพามากินข้าวปุ้นคือเก่าพี่น้องข้าวปุ้นข้าวปุ้นนี่ข้าวปุ้นแต่ก็ซื้อมาคือเก่าละหนึ่งจับสองจับกินสักสามจับก่อน เป็นจับเป็นจับอันเป็นติ้วเป็นติ้วว่าติกินข้าวปุ้นกินง่ายตัวพี่น้องสามจับน้ำน้ำยาคนคนมาแล้วเด้อครับพี่น้องนี่เห็นปะน้ำยาขาไก่คือเก่ากะทิครับกะทิราดลงไปนี่โอ้คนคนแซ่บแซ่บตืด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 เบิดถ้วยพอดีว้าวแซ่บแซ่บน้ำข่อยเด้อขำซะเนาะขำซะเนาะนี่สีสันทำไมมันน่าสดน่ากิน